วันนี้นะครับผมพาท่านมาชมรถที่สุดยอดของสุดยอด best of the best นะครับพรีเมียมที่สุด Luxury ที่สุด เท่ที่สุด และทันสมัยที่สุดของประเทศไทยนะครับ นี่ก็คือ I-jumbo250-Pro ของเราครับ สวัสดีครับ ผมดรวิโรจน์ กุศลมโนมัยกรรมการผู้จัดการบริษัท Sumota มอเตอร์นะครับ วันนี้มาแนะนำรถรุ่นที่ Luxury ที่สุด เท่ที่สุด ทันสมัยที่สุดพรีเมียมที่สุดในประเทศไทยนะสามล้อที่ดีที่สุดในประเทศไทย best of the best คือรุ่นนี้นะครับ I-jumbo250-Pro เป็นรถรุ่นใหม่ออกมาซิงๆเลยครับ เป็นรถของปี 2025 ซิงๆนะเพราะว่ามีประตูกระบะใหญ่เบ้อเริ่ม cabin ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ห้องโดยสารเนี่ยนะนั่งได้หลายคนเลย แล้วก็ยังมีติดแอร์ด้วยขับในอากาศร้อนๆแบบนี้เย็นฉ่ำฝนตกก็ไม่กลัวมีหลังคาเรียบร้อยก็เรียกว่ารถพรีเมียมที่สุด I-jumbo250-Pro 2025 ครับก่อนอื่นต้องลบคำสบประมาทบูลลี่ของหลายๆคนนะครับว่ารถสามล้อเป็นรถห่วยนะหรือรถไม่ดีครับรถคันนี้เป็นรถพรีเมียมครับเทียบเท่ารถเก๋งเทียบเท่ารถกระบะเลยนะครับติดแอร์ได้ด้วยนี่สำคัญนะครับสามล้อไม่รถเถื่อนนะฮะจดทะเบียนได้จดทะเบียนได้จดทะเบียนได้ผมพูดแล้วผมเตือนแล้วผมบอกแล้วเป็น10 10ครั้งร้อยร้อยครั้งว่า Sumota จดทะเบียนได้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับนี่นะครับผมมานั่งอยู่ใน cabin หรือห้องโดยสารของ I-jumbo250-Pro นะฮะท่านดูนะฮะตั้งแต่คอนโซลเลยนะฮะแข็งแรงสวยงาม luxury ตามที่ว่านะครับดูทันสมัยมีทั้งวิทยุนะฮะ MP3 นะครับมีทั้งสวิตช์ต่างๆนะฮะแล้วก็เกียร์ slow เกียร์เดินหน้าถอยหลังครบเครื่องนะฮะทีนี้ผมเปิดหน้าปัดให้ดูนะฮะหน้าปัดเห็นไหมฮะสีสันเหมือนดิสโกเทคเลยสวยงามมากสวิตช์ตรงนี้เป็นน้ำมันนะฮะอันนี้ก็บอกว่าความเร็วแล้วก็เกียร์เลขไมล์นะฮะแล้วก็ยังมีรูปสวยๆของรถคันนี้ด้วยแล้วก็มีไฟวิ่งสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะไอ้ไฟนี่ก็คือสีสันที่เราทำขึ้นมาโดยเฉพาะไม่ต้องไปเลียนแบบรถเก๋งหรือรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์เราเอาแบบความสวยงามของเราความชอบของเราใส่เข้าไปนะครับแล้วรถคันนี้ยังมีกระจกมองหลังมีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็มีที่วางโทรศัพท์มือถือหรือถ้าท่านไม่ชอบท่านจะเปลี่ยนเป็นพัดลมก็ได้ถ้าท่านไม่ได้ติดแอร์แต่เนื่องจากคันนี้ติดแอร์ครับเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นแอร์ของรถบรรทุกนะฮะเอามาใช้ 12 โวลต์มีทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์ 12 โวลต์ก็จะประหยัดไฟนิดนึงถ้า 24 โวลต์ก็จะเย็นกว่าแต่ว่ามันกินไฟผมเห็นว่าห้องโดยสารเรามันเล็กเอา 12 โวลต์ก็พอแล้วครับเนี่ยเปิดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ยังมี roof อีกถ้าใครไม่ติดแอร์แล้วก็สามารถเปิด moonroof ได้เนี่ยฮะแล้วดูประตูนะฮะมีหุ้มด้วยนะฮะไม่ใช่ประตูเปลือยๆนะครับดูดีไปหมดนอกจากนี้ยังมีสวิตช์รีโมทของตัวแอร์ด้วยนะครับกระจกมองข้างเห็นไหมฮะใหญ่เบ้อเริ่มเลย360องศานี่เราแค่พูดเฉพาะภายในนะฮะดูเบรกนะฮะเบรกเท้านะฮะใหญ่เบ้อเริ่มนะเห็นไหมฮะเบรกเท้านี่ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยใช่ไหมเกียร์เดินหน้าถอยหลังใช่ไหมนะเกียร์หน้าถอยหลังอยู่นี่นี่เกียร์ slow Low กับ high ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะความ perfect ของมันสมบูรณ์แบบมากเลยครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมจะพาไปดูข้างนอกนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะไปดู physical outside อีกทีหนึ่งทีนี้เรามาดูด้านหน้านะฮะของรถ I-jumbo 250 Pro เนี่ยนะฮะนั่นกระจกนี่โอ้โหอย่างใหญ่นะฮะไฟนี่เป็น LED นะครับมีโลโก้ Sumota การันตีนะครับไฟนี่ LED ทั้งสองข้างนะฮะเป็นเขาเรียกว่าตามังกรนี่คือตามังกรนะฮะแล้วก็มีปากของมันโดยเฉพาะยิ่งตัวโช้คอัพ double โช้คแข็งแรงนะทนทานนะตัวนี้แข็งแรงมากเพราะมันจะทำให้นุ่มแล้วก็รองรับน้ำหนักได้เยอะรุ่นนี้รับได้ถึง 2 ตันนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อนะครับนะดูประตูก็สวยงามใช่ไหมมีสไตล์ Sumota นะครับอันนี้มีทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะครับเราสามารถทำไฟฟ้าได้ด้วยนี่ถังน้ำมันถังน้ำมันก็เติม 91 ก็ได้ 95 ก็ได้ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับนี่ก็ด้านข้างนะฮะอันนี้เป็นรถต่อเติมนะแต่ปกติมันจะมีแค่นี้แต่นี้รถต่อเติมมันก็ต่อเป็นตู้ cargo นี่เรียกว่าตู้ cargo สำหรับส่งสินค้าโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะต่อเป็นตู้ cargo แบบนี้ครับตู้ cargo ก็ต่อได้หลายแบบนะครับจะต่อแบบมีกระบะก็ได้ไม่มีกระบะก็ได้ได้ทั้งสองแบบนะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นแบบมีกระบะนะครับท่านจะทำประตูเป็นทั้งบานเลยก็ได้นะทั้งบานก็ได้ในข้างในเรายังมีเสริมให้อีกนะฮะเสริมไฟให้อีกเผื่อเวลามืดอะไรก็สามารถที่จะมีโซลาร์เซลล์นะฮะเห็นสินค้าได้แล้วก็ปูพื้นยางให้นะครับปูพื้นยางให้ฟรีนะฮะอันนี้ฟรีนะครับบริการให้ฟรีนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เป็นรถจดทะเบียนนะดูจากตรงนี้ได้ครับเราเห็นนะฮะรถยนต์3ล้อบรรทุกส่วนบุคคลนี่เป็นกฎหมายนะฮะว่าจะต้องสกรีนอย่างนี้ถึงจะจดได้ถ้าไม่สกรีนจดไม่ได้แล้วความสูงจากพื้นเนี่ยห้ามเกิน2เมตรนะครับนะอันนี้ดูนะตรงนี้เป็นตัวเกี่ยวกับคอยร้อนนะฮะสำหรับข้างนอกสำหรับทำแอร์นะครับคอยร้อนตัวนี้เป็นขาสตาร์ทคันสตาร์ทตัวเบอเริ่มเลยใช่ไหมตอนนี้เดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นพัดลมแอร์นะครับแล้วก็คอยเย็นอยู่ข้างในที่เมื่อกี้อยู่หน้าปัดมันนะเดี๋ยวเราจะไปสาธิตอีกต่อนี่ก็เป็นหม้อน้ำของเขาจริงๆก็เติมที่ประมาณนี้นะประมาณครึ่งหนึ่งอันนี้น้อยไปเนี่ยอันนี้ก็ความสมบูรณ์แบบของรถรุ่น I-jumbo นะครับ250 Pro ที่ผมบอกว่า Luxury Luxury จริงนะพรีเมียมพรีเมียมจริงนะครับทันสมัยจริงนะครับแล้วก็สุดท้ายเท่สุดๆเลยโดยเฉพาะล้อหลังเราเนี่ยนะใช้แหนบอย่างใหญ่เลยนะฮะอย่างใหญ่นะครับขนาดหนามากประมาณ2มิลนะครับแล้วก็ล้อด้วยระบบล้อด้วยแล้วก็ระบบเบรกสำคัญนะรุ่นนี้เป็น5ดุมนะฮะ1 2 3 4 5นะฮะปกติเป็น4ดุมนี่เป็นรุ่นนี้เป็น5ดุมนะเพลาใหญ่นะครับแหนบใหญ่แล้วก็ใช้เบรกน้ำมันสำคัญนะครับเบรกได้นิ่มมากนะเบรกได้อยู่เพราะว่ามันทุกเยอะแต่เบรกน้ำมันมีข้อเสียข้อหนึ่งถ้าดำเบรกเนี่ยมันจะดูแลรักษาง่ายถ้าเบรกน้ำมันอาจจะมีใช้ไปเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องมีการถ่ายน้ำมันกันนะฮะอันนี้มีข้อเสียแค่นั้นเองต้องดูแลรักษามากขึ้นนะครับนี่ก็คือลักษณะภายนอกภายในแล้วก็ระบบส่งกำลังของ I-jumbo นะครับ250 Pro 2025 นี่ครับเพิ่งออกนะรถใหม่ๆจริงๆเลยนะครับผมสาธิตให้ใหม่นะครับเปิดกุญแจไฟดิสโก้เทคขึ้นนะฮะไฟดิสโก้เทคขึ้นปุ๊บก็มือซ้ายก็ต้องบีบคลัตช์คลัตช์เสร็จมือขวาใช้นิ้วโป้งนะครับกดดีติดเลยครับเห็นไหมระวังนะอย่าไปบิดคันเร่งก่อนที่จะกดนะครับถ้าบิดคันเร่งก่อนน้ำมันท่วมมันจะสตาร์ทยากนะครับก็คือให้ติดก่อนพอติดปมือซ้ายแล้วก็ผ่อนได้ละมือซ้ายปล่อยแล้วก็นะฮะแล้วก็เร่งได้เลยหลังจากนั้นก็จะเป็นการเดินหน้านะนี่อยู่กับที่นะเครื่องติดแล้วนะครับเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ต่ออันนี้หนึ่งเช็คก่อนนะครับเบรกมือต้องปลดลงก่อนนะครับเกียร์ slow ปลดลงก่อนนะครับเกียร์ slow ห้ามขึ้นนะครับเพราะเราวิ่งถนนเรียบถูกไหมฮะแล้วก็เกียร์อยู่ที่ตัว D นะครับถ้าท่านอยู่ที่ตัว R นะฮะมันจะเตือนว่ากำลังถอยหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อยู่ที่ตัว D ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราจะเริ่มด้วยถอยหลังก่อนนะครับ ครับทีนี้มาสาธิตการใช้งานของตัวแอร์นะฮะแอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะก็คือกดปุ่มตรงนี้ on off นะครับกดปุ่ม on off นะครับสักประมาณ 5 วินาที แล้วก็มาเลือกโหมดนะฮะตรงนี้มันจะมีหลายโหมด มันจะมีโหมดที่ 3 กับโหมดที่ 5 ที่แนะนำนะครับโหมดที่ 3 นี่คือประหยัดพลังงานนะครับอยู่ที่เราเลือกโหมดอันนี้คือประหยัดพลังงาน ถ้าเกิดจะเอาแรงก็โหมดที่ 5 นี่ก็คือแรงนี่คือแรงเลยทีนี้เรากลับไปที่ประหยัดพลังงานก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาสามารถเพิ่มลมได้ อันนี้คือตัวเพิ่มลม F1 2 3 4 5เนี่ยเป็นเพิ่มลมฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้เป็นการลดอุณหภูมิหรือเพิ่มอุณหภูมิไม่ได้ลดเพิ่มอุณหภูมิเราตั้งไว้ที่ 16 16 เย็นไปนะครับ เอาสัก21 22 23 ก็พอละนะฮะ 16 มันจะเย็นไปรถคันนี้เรามีแบตเตอรี่ถึง 140ถึง 150 แอมป์อันนี้ไม่มีอะไรนี่มัน 12 โวลต์แต่ 12 โวลต์เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ตัวใหญ่ 150บนรถบรรทุกนะ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปแล้วมันหนักเกินไปเราก็เลยใช้ 2 ลูกอะไรเนี่ยเวลาจะปิดก็ปิดอย่างนี้ขับไปก็เย็นเจี๊ยบเลยครับไอเย็นฉ่ำส่วนอันนี้เป็นรีโมทรีโมทก็ผมก็ไม่ได้ใช้นะตอนนี้ก็เป็นเปิดปิดเหมือนกันก็เปิดปิดรีโมทก็ได้ครับเห็นไหมเปิดปิดเหมือนกันตัวนี้เป็นตัว Eco ตั้งที่ตัวนี้ก็คือหมายเลข3นั่นเองแต่ที่ผมบอกอ่ะก็คือตัวที่เป็นประหยัดพลังงานตัวนี้ก็ประหยัดพลังงานเหมือนกันส่วนตัวนี้เกี่ยวกับแบตเกี่ยวกับลมก็เหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้ก็ขึ้นลงนะก็คืออุณหภูมิเหมือนกันเนี่ยมันก็เหมือนกันใช้ตัวนี้จะง่ายกว่า โอ้โห เย็นสบาย ขับง่ายนะครับ หัวจะหนักนิดนึงเวลาเกียร์หนึ่งเอาเกียร์สองเกียร์สามก็โอเคแล้วครับดังนั้นท่านขับถนนเรียบนะท่านอย่าไปเก่งนะ ถ้าเก่งแล้วขับช้าๆ หัวยิ่งหนักนะครับ อันนี้คือที่ทดสอบมานะครับมันรถใหญ่ 2 ตัน จะให้เบาๆแบบมันก็คงจะหน่อมแนมคงจะกองแกงไม่แข็งแรงอะนะฮะอันนี้รถคันนี้นะครับเป็น top of the top เลย 15 ปีประสบการณ์ผมเนี่ยคันนี้สุดยอดที่สุดแล้ว I-jumbo 250 Pro เนี่ยทั้งใหญ่ทั้งแรงทั้งนั่งสะดวกสบาย และยังสามารถที่จะสั่งทำได้นะครับ ต่อเติมข้างหลังได้ตามความต้องการของลูกค้า customize เลย ทั้งสีด้วย ท่านต้องการสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีทองได้หมดทำตามสีของท่านได้ด้วย ต่อเติมตามที่ท่านต้องการด้วย ไม่มีที่ไหนแล้วครับ นี่คือรุ่น Top of the Top I-jumbo 250 Pro 2025 ครับ ติดต่อไลน์สั่งของสั่งทำรถตามคำสั่งของท่านเลยเขาเรียกว่ารถตามสั่งสั่งที่ Sumota ครับ add ไลน์ @Sumota ครับ